Honda Forza สามร้อยห้าสิบ Special Edition ปรับลุคใหม่สายสปอร์ตลุ้นเข้าไทยรายละเอียดเป็นยังไง MotoRival จะพาไปดูกัน Honda Forza สามร้อยห้าสิบ รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ยอดฮิตจากค่ายปีกนก อาจทำการเปิดตัวรุ่นพิเศษ Special Edition ในอีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้ ซึ่งจะมาในโทนสีดำแดงที่ดูมีความสปอร์ตคล้ายกับ Honda Lead Special Edition ที่ถูกเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ แทนที่จะเป็นโทนสีพรีเมียมเน้นความเรียบร้อยแบบที่เราคุ้นชิน โดยข้อมูลที่ว่านี้ก็ไม่ใช่ข้อมูลวงในจากไหน แต่ในประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซีย มีการเปิดตัวสีใหม่ของ Honda เอ็น เอส เอส สองร้อยห้าสิบ ซึ่งอันที่จริงแล้วมันก็คือ Forza สามร้อยห้าสิบ แบบเดียวกับที่วางจำหน่ายอยู่ในบ้านเรา แต่ถูกเปลี่ยนชื่อในการทำตลาดและปรับลดปริมาตรกระบอกสูบลงให้เข้ากับข้อกำหนดด้านภาษีของที่นั่น ตัวรถในประเทศมาเลเซียจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ หนึ่ง สูบ สี่ วาล์ว ปริมาตรกระบอกสูบ สองร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้ ยี่สิบสองจุดเจ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ยี่สิบสี่ นิวตันเมตร ต่างกับในบ้านเราที่จะใช้เครื่องยนต์ขนาด สามร้อยสามสิบ ซีซี พละกำลังสูงสุด ยี่สิบเก้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุด สามสิบสอง นิวตันเมตร แต่รายละเอียดทุกอย่างนอกจากนี้ก็ไม่ได้แตกต่างกัน ในส่วนของชุดสีใหม่นั้นจะมาพร้อมกับสีดำด้านเป็นหลัก และตัดด้วยสีแดงเมทัลลิกแบบด้านในตำแหน่งเหนือไฟหน้า ระหว่างขาผู้ขับขี่ และกรอบรอบหน้าจอแสดงผล ในส่วนของโลโก้ชื่อค่ายและชื่อรุ่นก็มาพร้อมกับสีแดงอโนไดซ์ อันที่จริงแล้วสีที่ว่านี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสีใหม่ตามปกติในประเทศมาเลเซีย แต่ก็มีลุ้นว่าถ้ามันถูกเปิดตัวในบ้านเรา มันก็อาจจะเปิดตัวมาในฐานะ Special Edition หรือสีพิเศษ เพราะอย่าลืมว่า Honda Lead Special Edition ก็มาพร้อมกับชุดสีดำแดงและโลโก้สีแดงเหมือนกัน แต่นอกจากสีแล้วสเปคทุกอย่างของตัวรถก็ไม่ได้แตกต่างกับตัวปกติ ถ้าเราดูที่รอบการเปิดตัวของ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ ที่เปิดตัวโฉมล่าสุดในไทยไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีแนวโน้มสูงว่าทางค่ายจะเปิดตัวสีใหม่ในช่วงเวลาเดียวกันของปีนี้ แต่สีที่ว่านี้จะมาไทยแบบไหน จะมาเป็นสีธรรมดา หรือสีพิเศษแบบจำหน่ายธรรมดาก็ต้องมาติดตามกันต่อไป
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย